สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการ และผู้เข้าร่วมโครงการนำเสนอชุดนวัตกรรม TTK ทุกท่าน ดิฉันนางสาวสิรินรัตน์ชัยวารี ผู้นำเสนอ TTK คำอวยพร
และดิฉันนางสาวพรณภาปานวร ผู้นำเสนอ TTK Body ของโรงเรียนนิคมสงเคราะห์ 2 จังหวัดสระแก้วค่ะ
รายวิชาที่เราเลือกมาทำ TTK แบ่งออกเป็น 2 วิชา ได้แก่ 1. วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรื่องคำอวยพร และวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่อง Body เดี๋ยวเรามารับชมรับฟัง TTK ชุดแรกกันเลยค่ะ
TTK ชุดแรกจะเป็นกล่องนวัตกรรมที่มีชื่อว่าคำอวยพร เป็นเนื้อหาของชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จุดประสงค์การเรียนรู้ ด้านความรู้ นักเรียนสามารถเขียนคำอวยพรได้เหมาะสมกับบุคคล และโอกาส ด้านกระบวนการ นักเรียนสามารถจำแนกคำอวยพรได้เหมาะสมกับบุคคล และโอกาส ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนเห็นคุณค่า และการนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน สาระการเรียนรู้ เขียนคำอวยพร สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน 1. ความสามารถในการสื่อสาร 2. ความสามารถในการคิด 3. ความสามารถในการแก้ปัญหา ชุดนวัตกรรมคำอวยพร ประกอบด้วยกล่องทั้งหมด 4 กล่อง ได้แก่ คำอวยพร 1 ในกล่องมีบัตรภาพจำนวน 8 ภาพ แถบคำอวยพรจำนวน 8 แผ่น คำอวยพร 2 ประกอบด้วย ใบความรู้เรื่องคำอวยพร Tree Map และดินสอ คำอวยพร 3 ประกอบด้วย บัตรภาพจำนวน 10 ภาพ และแบบเขียนคำอวยพร คำอวยพร 4 ประกอบด้วย กระดาษทำการ์ดอวยพร สีเทียน กรรไกร กาว และอุปกรณ์ตกแต่ง กิจกรรมการเรียนรู้ที่จัดในรูปแบบ Active Learning ร่วมกับชุดนวัตกรรม TTK นักเรียนเล่นเกมจับคู่คำอวยพร จากกล่องคำอวยพร 1 แล้วสลับกันอ่าน หลังจากนั้นช่วยกันวิเคราะห์ว่าคำอวยพรที่ได้ฟังนั้น เป็นคำอวยพรในสถานการณ์ใด นักเรียนศึกษาใบความรู้และหลักการเขียนคำอวยพรในกล่องคำอวยพร 2 และช่วยกันสรุปความรู้ในรูปแบบ Tree Map และช่วยกันตรวจสอบความถูกต้อง นักเรียนเลือกบัตรภาพจำนวน 1 ภาพจากกล่องคำอวยพร 3 เพื่อเขียนคำอวยพรให้ถูกต้องและเหมาะสม นักเรียนใช้อุปกรณ์ในกล่องคำอวยพร 4 ในการประดิษฐ์การ์ดอวยพร และนำเสนอหน้าชั้นเรียนให้เพื่อนและครูฟัง หลังจากนั้น เพื่อนๆในชั้นเรียนจะช่วยกันแสดงความคิดเห็น ในทุกกิจกรรมของนักเรียน ครูและนักเรียนจะช่วยกันสรุปความรู้ที่ได้จากการทำกิจกรรมในแต่ละกล่อง พร้อมตรวจสอบความถูกต้องและให้คะแนน การวัดและการประเมินผล 1. กิจกรรม Tree Map 2. เขียนคำอวยพรได้ถูกต้อง 3. การอวยพรและการนำเสนอ เครื่องมือในการวัดผล ประเมินผล เกณฑ์ประเมินคุณภาพและตารางบันทึกคะแนน
TTK ชุดที่ 2 ของเรานะคะ ก็จะเป็นนวัตกรรมนะคะเพื่อพัฒนาทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 นะคะ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ ชื่อเรื่อง Body ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 3 ด้านนะคะ ด้านแรกด้านความรู้ความเข้าใจนะคะ ก็จะสามารถระบุคำศัพท์ส่วนต่างๆของร่างกายได้ ออกเสียงคำศัพท์ส่วนต่างๆของร่างกายได้ค่ะ ทักษะกระบวนการนะคะ ก็จะพูดและปฏิบัติตามคำสั่งได้ อ่านและเขียนตัวอักษรได้ถูกต้องค่ะ ด้านสุดท้ายนะคะ ด้านคุณลักษณะเจตคติค่านิยมนะคะ ก็คือมีเจตคติที่ดีต่อการใช้ภาษาอังกฤษค่ะ สาระการเรียนรู้ค่ะ การพูดขอและให้ข้อมูลคำศัพท์เกี่ยวกับอวัยวะต่างๆของร่างกายที่ถูกต้องชัดเจน ทำให้ผู้พูดและผู้ฟังมีความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกัน และปฏิบัติตามคำสั่งได้ถูกต้องช่วยให้การสื่อสารบรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ค่ะ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียนนะคะ ก็จะมีความสามารถในการสื่อสารและความสามารถในการคิดค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะมาดูชุดนวัตกรรม TTK ของเรานะคะ ที่มีชื่อเรื่องว่า Body นะคะ ในกล่อง TTK Body เนี่ยจะประกอบไปด้วยแฟ้มที่เราใส่แผนการสอนไว้นะคะ และก็จะเป็น 4 กล่องย่อยค่ะ เป็น 4 กิจกรรมนะคะ ก็จะแบ่งเป็น 4 กล่องย่อยได้แก่ My Body 1 My Body 2 My Body 3 และ My Body 4 ค่ะ ค่ะในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ ที่จัดในรูปแบบ Active Learning นะคะ ร่วมกับชุดนวัตกรรม TTK นะคะ ในขั้นนำเข้าสู่บทเรียนเนี่ยนะคะ เราก็จะใช้กล่อง My Body 1 นะคะ ก็คือเราก็จะให้เด็กนะคะ ดูภาพและออกเสียงนะคะ ครูก็จะออกเสียงให้นักเรียนฟังและนักเรียนก็จะออกเสียงตามครูนะคะ จากนั้นก็จะให้นักเรียนนะคะ ได้ทำใบงานที่1นะคะ เป็นการโยงเส้นจับคู่นะคะ การโยงเส้นจับคู่เนี่ย ถ้านักเรียนนะคะโยงผิดนะคะ ก็จะให้นักเรียนมีโอกาสได้สำรวจตัวเองได้1ครั้งนะคะ เพราะว่าการสำรวจตัวเองเนี่ยก็จะอยู่ในขั้นประเมินตนเองของกระบวนการ GPAT 5 Step นะคะ แต่เราเนี่ยก็ได้นำขั้นที่ 5 นะคะ มาใส่ไว้ในทุกกล่องแล้วค่ะ ซึ่งก็คือให้นักเรียนมีการวัด มีการประเมินตนเองตลอดเวลานะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นสอนนะคะ เราก็จะใช้ในส่วนของกล่อง Body 2 นะคะ ในขั้นตอนนี้เนี่ยก็จะให้เด็กๆนะคะ สรุปคำศัพท์ที่ได้เรียนไป โดยใช้ใบงานที่เป็น Bubble Map นะคะ แล้วก็สรุปออกมาเป็น part of the body นะคะ แต่เด็กๆเนี่ยอาจจะยังจำคำศัพท์ไม่ได้นะคะ ครูก็จะมีบัตรคำให้ในกล่องนะคะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะให้โอกาสในการตรวจคำตอบอีกครั้งค่ะ เพื่อประเมินตนเองนะคะ ในขั้นนี้นะคะก็จะเป็นกล่องที่สรุปว่าในร่างกายเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นกล่อง My Body 3 ค่ะ หลังจากนักเรียนนะคะ รู้แล้วว่าร่างกายประกอบไปด้วยอะไรบ้างเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมเพื่อทบทวนคำศัพท์นะคะ โดยให้เด็กๆเนี่ยประกอบ My Body นะคะ โดยที่ครูจะออกเสียงคำศัพท์ และให้นักเรียนหยิบชิ้นส่วนต่างๆ ตามที่ครูออกเสียงนะคะ มาประกอบกันทีละชิ้นทีละชิ้นนะคะ เด็กๆก็จะได้ผลงาน 1 ชิ้นเป็นของตนเองนะคะ ซึ่งจะอยู่ในขั้นที่ลงมือปฏิบัติในขั้นที่ 1 นะคะ นอกจากนี้นะคะ นักเรียนเนี่ยก็จะได้เรียนรู้คำศัพท์ไปพร้อม กันนะคะ ขณะที่ประกอบชิ้นงานด้วยนะคะ หลังจากที่ประกอบเสร็จนะคะ ก็จะให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันดูผลงานของแต่ละคนนะคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยหยิบชิ้นส่วนถูกหรือเปล่า แล้วประกอบออกมาเนี่ยค่ะเป็นร่างกายของมนุษย์หรือเปล่านะคะ ค่ะขั้นสุดท้ายนะคะก็จะเป็นขั้นสรุปนะคะ ก็จะอยู่ในกล่อง My Body 4 ของเรานะคะ ก็คือจะเป็นขั้นที่ลงมือปฏิบัติในขั้นที่ 2 นะคะ เพื่อสรุป ความรู้ของนักเรียนที่เรียนมานะคะ ก็ในกล่องนี้ก็จะเป็นการปฏิบัติตามคำสั่งนะคะ โดยที่จะมีใบคำสั่งให้คำสั่งก็จะเป็น เช่น touch your mouth โดยให้เพื่อนคนนึงพูดนะคะ แล้วเพื่อนอีกคนนึงก็คือจับอวัยวะตามที่เพื่อนพูดนะคะ ก็จะผัดกันพูดผัดกันออกคำสั่งนะคะ จนครบทั้ง 8 คำสั่งเนาะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือจะให้นักเรียนนะคะออกมาสอบนะคะ เป็นคู่นะคะ เพื่อวัดและประเมินผลค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้นะคะ วิธีการวัด ผลประเมินผลนะคะ ก็จะมาจาก ใบงานต่างๆนะคะ ที่นักเรียนได้ทำนะคะ ส่วนเครื่องมือในการวัดผลประเมินผลเนี่ยก็จะมีตารางบันทึกผลคะแนนนะคะ แล้วก็เกณฑ์การให้คะแนนในผลงานแต่ละชิ้นค่ะ ค่ะในส่วนของผลการจัดการเรียนรู้โดยใช้ชุด TTK นะคะ ทางโรงเรียนนิคมสงเคราะห์2นะคะ เป็นโรงเรียนที่ติดชายแดน ทางโรงเรียนก็ยังไม่ได้นำชุดกล่อง TTK นะคะ ไปสู่การทดลองใช้กับนักเรียนที่โรงเรียนเลยนะคะ เนื่องด้วยมีการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ และนักเรียนในพื้นที่เนี่ยขาดอุปกรณ์ที่จะใช้ในการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ที่โรงเรียนก็สอนแบบ on hand กันอยู่ค่ะ และครูก็ยังไม่สามารถที่จะลงไปตามบ้านของเด็กๆได้นะคะ เนื่องจากมีความเสี่ยงสูง เพราะนักเรียนและก็ผู้ปกครองเนี่ยติดเชื้อกันหลายคนค่ะ ส่วนหัวข้อสุดท้ายนะคะ แนวทางการต่อยอดและพัฒนานะคะ ทางโรงเรียนก็เห็นว่าชุดนวัตกรรมนี้เนี่ยมีประโยชน์กับนักเรียนนะคะ ก็จะนำนวัตกรรมนี้มาเป็นตัวอย่างให้กับรายวิชาอื่น ๆ และชั้นอื่น ๆ นะคะ ในการพัฒนานวัตกรรมของโรงเรียนต่อไปค่ะ ขอจบการนำเสนอค่ะ ขอบคุณค่ะ